ยูรีเทนต่างกับแลกเกอร์อย่างไรนะครับ ยูรีเทน ภาษาช่างไม้เรียกว่าการเคลือบแข็งนะครับ เนื้อไม้นะครับเรียกว่าเคลือบเงาด้วยให้ความสวยงามด้วยแล้วก็ช่วยให้เนื้อไม้มีความแข็งแรงทนต่อการขีดข่วนนะครับทนความชื้นทนความร้อนเนื้อฟิล์มเขาแข็งแรงกว่าแลกเกอร์นะครับแลกเกอร์เนี่ยทนแล้วก็สวยงามพอสมควรนะครับให้ความเงางามแต่ว่าเนื้อฟิล์มเขาแข็งแรงสู้ยูรีเทนไม่ได้นะครับยูรีเทนเนี่ยเมื่อทาไปแล้วเราจะเห็นนะครับว่าเกิดความเงางามแล้วก็เนื้อไม้นะครับจะแข็งแรงเหมือนกับ เรียกว่าเรา เคลือบแก้วเนื้อไม้ไว้เลยนะครับจะเป็นโพลียูรีเทนนะครับ PU เนี่ยจะเคลือบผิวเนื้อไม้ไว้ทนต่อการขีดข่วนนะครับ ทนต่อการใช้งานเหมาะกับงานที่โดนสัมผัสโดนใช้งานบ่อยๆนะครับเช่นอย่างตัวเนี้ยผมทาที่หน้าโต๊ะทานข้าวนะครับหน้าโต๊ะอาหาร ก็จะช่วยทนความร้อนทนการขีดข่วนเวลาเราวางจานชามอย่างเงี้ยนะครับ และตัวเนี้ยที่สำคัญนะครับเป็นนาโนโพลิเมอร์ด้วยที่เราใช้ให้มีความแข็งแรงและเงางามเป็นพิเศษด้วยนะครับ ทนต่อการกระแทกนะครับรอยขีดข่วนทดสอบแล้วนะครับดีกว่ายูรีเทนทั่วไปที่เป็นยูรีเทนผสมถึง4เท่าเลยนะครับ ตัวนี้ไม่มีกลิ่นฉุนนะครับไม่มีสารประหลอดปลอดภัยต่อสุขภาพด้วยนะครับ เนื้อฟิล์มเนี่ยถ้าเราดูนะครับมีความเงางามสูงมากเลยนะครับทนต่อการขีดข่วนทนต่อสภาพความเป็นกรดเป็นด่างนะครับเวลาเราเอาจานร้อนๆมาวางเนี่ยสามารถทนความร้อนได้สูงนะครับ ป้องกันเชื้อราแล้วก็ป้องกันแมลงที่กินเนื้อไม้ได้ด้วยนะครับ ตัวเนี้ยทาให้คุณลูกค้านะครับเป็นหน้าโต๊ะทานอาหารนะครับ ทาบนไม้สัก พม่านะครับตัวนี้เป็นสักประสานเป็นสักพม่าเลยทามาแล้วก็สีสวยงามนะครับตัวนี้รับรองใช้งานนี่แข็งแรงทนทานให้ความเงางามแล้วก็เหมาะกับ การเคลือบหน้าท็อปโต๊ะอาหารด้วยนะครับเพราะปลอดภัยนะครับไม่มีสารประหลอดปลอดภัยต่อสุขภาพด้วย ก็ฝากไว้นะครับเดี๋ยววันที่เราไป ติดตั้งนะครับโต๊ะทานอาหารขนาด4ที่นั่งนะครับท็อปไม้สักตัวนี้เดี๋ยวผมจะไลฟ์สดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ